สวัสดีค่ะ CDD Chatturat News กับดิฉันนางสาวพิมลพันธ์ชัยศรีนักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการ สำหรับในวันนี้นะคะ CDD Chatturat News จะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมความก้าวหน้าของแปลงที่เข้าร่วมโครงการโคกหนองนาพัฒนาชุมชนค่ะ รายของคุณแม่ประคองดอกกระโทก บ้านหนองม่วงหมู่ที่สี่ ตำบลส้มป่อย อำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมิค่ะ การติดตามความก้าวหน้าในวันนี้นะคะ ท่านนายอำเภอจัตุรัสนายเดชสนอคำท่านได้มาเยี่ยมชมและติดตามความก้าวหน้าด้วยค่ะ ส่วนกิจกรรมนะคะจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ในอำเภอจัตุรัส นำทีมรวมพลคนมีบุญนะครับ มาเยี่ยมชม แปลงโคกหนองนาพัฒนาชุมชนของนางประคอง ดอกกระโทก ที่ในอำเภอบอกว่ามีบุญเพราะอะไรหนึ่งมีบุญเพราะว่าออกพื้นที่ในวันนี้แล้วแดดร่มลมตกเย็นสบายบรรยากาศดีมากเลยนะครับมีบุญประการที่สองก็คือมีบุญที่ได้มา ได้มาเห็นได้มาสัมผัส บรรยากาศดีๆของโคกหนองนานะครับของ คุณพี่ประคองนะครับ แล้วก็ได้ลิ้มรสอาหารนะครับผลผลิตทางการเกษตรนะครับ ถือได้ว่ามาดูด้วยตาแล้วก็ได้มาลิ้มลองว่านะครับผลผลิตของเรานี่มีคุณภาพมากน้อยขนาดไหนรวมถึงเป็นอีกแปลงหนึ่งที่เป็นการระดมสรรพกำลังของพี่น้อง ชาวบ้านหนองม่วงนะครับ ได้มาร่วม นะครับมาร่วมในการเรียนรู้มาร่วมในการทำมาร่วมในการปลูกพืชผลการเกษตรต่างๆ ตอนนี้ผ่านไปหนึ่งปีพืชผลทางการเกษตรปีดอกออกผล แล้วก็สามารถนำไปจำหน่ายเป็นรายได้ให้กับชุมชนได้แล้วนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องทุกคนนะครับ ในอีกหลาย ๆ หมู่บ้านนะครับ ได้เข้ามามีส่วนร่วมโคกหนองนาพัฒนาชุมชน เรียนรู้กับธรรมชาตินะครับ แล้วก็ อยู่บนพื้นฐานของเศรษฐกิจพอเพียงครับ
สำหรับความคาดหวังนะคะก็คือหนึ่งพัฒนาพื้นที่ที่มีอยู่เนี่ยนะคะ ให้อุดมสมบูรณ์ อยากจะให้เป็นเหมือนกับว่าให้ให้ชุมชนหรือให้เพื่อนเพื่อนเพื่อนบ้านเนี่ยค่ะได้มีโอกาสได้ทำอย่างเราบ้าง เราก็เลยชวนว่ามีใครสนใจที่อยากจะปลูกอะไรลงไหมไหมปลูกพืชผักสวนครัวที่เราจะได้กินด้วยกันได้
แปลงโคกหนองนาของแม่ประคองนะคะ ก็มีการแบ่งปันให้กับคนในชุมชนมาช่วยกันทำนะคะใครอยากได้แปลงตรงไหนก็ เลือกสรรได้ เพราะว่าพื้นที่มีเยอะจำนวนสามไร่ส่วนมากก็มีชาวบ้านนะคะมาร่วมทำงานช่วยก็คืออยู่ในกลุ่มของผู้สูงอายุเพื่อหารายได้ให้กับ ผู้สูงอายุในชุมชนหนองม่วงเนี้ยค่ะ
ทีนี้ในการทำสิ่งเหล่านี้นะคะ เราได้กำไรเยอะเลยนะคะ เพราะเราได้ความสุขค่ะ อยากจะขอบคุณนะคะ ทางผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองม่วงนี่แหละค่ะ ที่คัดเลือกแล้วก็ส่งเราให้เข้าร่วมโครงการขอบคุณทาง อำเภอจัตุรัสนะคะขอบคุณท่านนายอำเภอขอบคุณพัฒนาชุมชนอำเภอจัตุรัสให้คำปรึกษาโดยสม่ำเสมอเลยค่ะลงมาดูแลอย่างใกล้ชิดขอบคุณตัวเอง ที่มีความรักต่อพื้นแผ่นดินซึ่งเป็นสิ่งที่เราตั้งใจแล้วก็อยากจะทำสิ่งนี้เพื่อตอบแทนผืนแผ่นดินนี้ที่เราได้อยู่ได้ทำกินนะคะท้ายสุดนะคะก็ขอเชิญชวนทุกคนได้มาร่วมกิจกรรมดีๆนี้นะคะเป็นกิจกรรมในโครงการโคกหนองนาพัฒนาชุมชนเพื่อให้พวกเราได้พออยู่พอกินพอใช้และพอร่มเย็นค่ะสวัสดีค่ะ
โคกหนองนาพัฒนาชุมชน เฮ้
สำหรับกิจกรรมในครั้งต่อไปจะไปติดตามแปลงใด ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามเราด้วยนะคะ CDD Chatturat News พิมลพันธ์ชัยศรีสวัสดีค่ะ